สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมมาตามต่อนะครับกับสูตรเลขเด่นล่างนะครับที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดเข้ามา 20 งวดติดนะครับยังไม่หลุด งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่เราลงไว้5678นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ2ตัวล่างออก98ตัวที่มาคือเลข8นะครับมาที่หลักหน่วย สูตรนี้ถ้าย้อนกลับไปอีกก็20งวดนะครับที่เข้ามายังไม่ผิด บางงวดก็มา2ตัวบางงวดก็มา1ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดนี้ว่าจะได้ตัวไหน แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามา ย้อนดูคร่าวๆนะครับจากงวดที่10ลงมานะครับ ที่เหลือท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับว่าตำแหน่งที่เรามาบวกกันนี้มาจากไหน หลายท่านก็คงจะทราบนะครับที่เคยติดตามดูเพราะว่าสูตรนี้ลงมาแล้ว3งวดนะครับ3งวดติดๆที่เข้ามานะครับ ที่เราเห็นผลงานมา อันนี้เราก็เผื่อท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่เคยดูเราก็จะ ลองไล่ให้ดูคร่าวๆนะครับ เราเริ่มจากงวดที่10นะครับที่เข้ามา2บวก2นะครับเป็น4 4บวก5เป็น9นะครับได้เลข9 9นับเพิ่มนะครับ4ตัว9 0 1 2เพิ่มไปทีละ1แต้ม9 0 1 2ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก94นะครับ ตัวที่มานะครับคือเลข9มาที่หลัก10งวดต่อมานะครับ0บวก0บวก8นะครับได้เลข8 8นับเพิ่มไปนะครับเป็น9เป็น10เป็น11ก็เอาตัวท้ายนะครับถ้าเลข2หลัก8 9 0 1ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก98นะครับ98ตัวที่มาก็คือ8กับ9นะครับ2ตัวมา2ตัวงวดนี้ งวดต่อมานะครับ3บวก3เป็น6บวก0เป็น6นะครับได้เลข6เพิ่มไปนะครับ6 7 8 9ออก7 7นะครับงวดนี้ ตัวที่มาคือเลข7งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 2 3 4 5นะครับออก2 2งวดต่อมานะครับงวดที่14 9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22นะครับได้เลข2 2นับเพิ่มนะครับ3 4 5ผลรางวัลที่ออกคือ2 4นะครับงวดนี้ ตัวที่มาก็คือ2 4นะครับมา2ตัว งวดต่อมานะครับ6บวก6เป็น12นะครับ12บวก2เป็น14ได้เลข4 4นับเพิ่มนะครับ5 6 7ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก6 4นะครับ งวดนี้มา2ตัว งวดต่อมานะครับ6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น17นะครับได้เลข7 7นับเพิ่มไปนะครับ7 8 9 0ผลรางวัลของงวดนี้ออก8 3นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น10บวก4เป็น14ได้เลข4นะครับนับเพิ่มไปนะครับทีละ1แต้ม4 5 6 7ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออก53ตัวที่มาคือเลข5งวดต่อมานะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก4เป็น20ได้เลข0นะครับ0นับเพิ่มไปนะครับ1 2 3ใน1 2 3นะครับผลรางวัลที่ออกคือ92นะครับตัวที่มาคือเลข2งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก9อีกเป็น27นะครับได้เลข7 7นับเพิ่มไปนะครับ8 9 0ผลรางวัลที่ออกคือ88นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดที่ผ่านมานะครับ1บวก1เป็น2บวก3เป็น5ได้5แล้วก็เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ5 6 7 8ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ก็คือ98นะครับตัวที่มาคือเลข8สูตรนี้นะครับงวดแรกที่เราลงก็คือ53นะครับที่ได้53ที่เราเห็นผลงานมาแล้วก็3-4งวดกับงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดใหม่นะครับงวดวันที่16กันยายนนะครับงวดต่อไป เป็นงวดที่21 ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกัน หลัก10บนนะครับหลัก10บนบวกหลัก10บน หลัก10บนงวดนี้ก็คือเลข9นะครับ ก็จะเป็น9บวก9นะครับหลัก10บนบวกหลัก10บน แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2ก็คือเลข2นะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นะครับก็คือเลข2ก็จะเป็น9บวก9นะครับเป็น18 18บวก2เป็น20ได้เลข0เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ ได้เลข1 1เพิ่ม1เป็น2 2เพิ่ม1เป็น3ได้0 1 2 3นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา อันนี้เป็นสูตรเลขเด่นนะครับเป็นสูตรเลขเด่นล่าง เข้ามา4เข้ามา20งวดนะครับยังไม่ผิด งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไร จะหลุดหรือจะเดินต่อ ถ้าเรามาดูนะครับ0 1 2 3ถ้าเราเอามาเทียบดูกับสูตรที่เข้ามา อันนี้ที่ จับคู่ให้นะครับเป็นสูตร3สูตรหลัก10ที่เข้ามาแล้วก็2สูตรหลักหน่วยที่เข้ามานะครับถ้าเราลองมาเทียบดูกับ สูตรเลขเด่นนะครับมันจะมีสูตรไหนที่ตรง สูตรเลขเด่นงวดนี้0 1 2 3นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับก็จะตรงในสูตรของหลักหน่วยเสียส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีตรงในสูตรหลัก10อยู่1สูตรนะครับ1 2 3 0 1 2 3หลักหน่วยก็จะตรงกันทั้ง2สูตรนะครับ สูตรนี้ได้1 2 3 4 5 4ตัวสูตรนี้1 0 2 3นะครับ ก็จะมีตรงกับ สูตรเลขเด่นนะครับงวดนี้ ในหลัก10ในหลักหน่วยนะครับหลัก10มีสูตรเดียวที่ตรง หลักหน่วยมี2สูตรที่เราจับคู่ให้นะครับแล้วก็เอาสูตรแต้มรวมมาตัดนะครับที่เหลือ3ชุด ก็จะมีตรงนะครับ คู่3 1นะครับคู่3 1ก็มี ตรงกับสูตรแต้มรวมทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็7 2ก็ตรงที่เลข2นะครับแล้วก็7 3 แต่งวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าความน่าจะเป็นมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามต่อกับสูตร วิ่งล่าง2ตัวนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับอันนี้คือสูตรเลขเด่นนะครับงวดที่แล้วได้5 6 7 8นะครับตัวที่มาคือเลข8ของงวดที่แล้วนะครับ อันนี้สูตรเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับก็เข้ามาที่เลข8อันนี้เป็นชุดสรุปของงวดที่แล้วนะครับ อันนี้คือสูตรเลขเด่นของงวดที่แล้วนะครับ อันนี้คือสูตรเลขวิ่ง2ตัวของงวดที่แล้ว แล้วก็ สูตรเลขเด่นงวดนี้ก็จะเป็น 0 1 2 3 นะครับ ของงวดที่แล้วก็มาตัวเดียวนะครับมาที่เลข8ตัวเดียว งวดนี้จะเป็นอย่างไรจะเดินต่อหรือไม่ เดี๋ยวคอยติดตามลุ้นกันดูนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับทาง JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับสูตร วิ่งล่าง2ตัวนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ